เพราะเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาจะมีปฏิสัมพันธ์อันดีกับนายจ้าง คุณสังเกตได้นะครับเวลาสิ้นปีจะมีกระเช้าปีใหม่เต็มสำนักงานเลยคือนายจ้างนำกระเช้าไปมอบให้เจ้าหน้าที่รัฐ มอบให้ส่วนกลางผมเข้าใจนะครับเออมอบให้ส่วนกลางมอบเป็นมารยาทแล้วมอบให้ส่วนตัวนี่คืออะไร มอบให้เจ้าหน้าที่คนนี้ส่วนตัวนั่นหมายความว่า ต้องเคยช่วยเหลืออะไรกันเป็นการส่วนตัว ต้องเคยทำสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งถูก ต้องเคยช่วยนายจ้างไกลเกลี่ยเคลียร์จ่ายน้อยลง หรือไม่ก็ดึงเวลาให้ยาวขึ้นให้นายจ้างมีเวลาให้ลูกจ้างเดือดร้อนมากขึ้นจะได้ยอมรับเงินตามที่นายจ้างเสนอ มันต้องมีเรื่องพวกนี้มันถึงเอากระเช้าไปมอบให้กันเป็นการส่วนตัว พอผมโพสต์รูปการมอบกระเช้าไป พี่โสภานะอธิบดี สวัสดิ์คนปัจจุบันเนี่ยแกก็ออกประกาศมาฉบับหนึ่งเลยว่า ห้ามรับกระเช้าของขวัญ นะครับต่อไปนี้ห้ามรับเห็นไหมครับ มันเป็นการติดสินบนโดยซึ่งหน้า รับสินบนโดยเปิดเผยอ่ะวันนั้นผมพูดต่อหน้าเจ้าหน้าที่เลย โอ้โหนี่รับสินบนกันแบบเปิดเผยเลยเนาะเขาก็โต้แย้งมาไม่ใช่มันเป็นสินน้ำใจเป็นประเพณีบอกไม่ใช่หรอกนี่แหละสินบนประเพณีปฏิบัติแบบผิดๆพอไปรับของเขาแล้วถึงเวลาก็ต้องช่วยเขาไม่ช่วยก็ไม่ได้ คนไทยมันเป็นแบบนี้นะครับ